ตั้งใจซ่อนไง
อ๋อไม่ใช่ซ่อนซ่อนเฮ้ยเฮ้ยอะไรแบบอะไรแบบเฮ้ยอะไรแบบอะไรแบบเฮ้ย
ยังยังยัง
ยิงไปไหนครับ <laughs> ดาวต้นเรส
แล้วมันดูยังไงเนี่ยเล่นแม่งก็ไม่เป็น
กด E ดูที่ของได้ปะวะ
ไม่ได้ครับแต่ครั้งที่แล้วกดได้ไม่เป็นไร
พยายามดันของไว้อันไหนที่มันดันแล้วมีพิรุธเลยครับ
โอ้แล้วฝั่งนู้นมีตั้งสี่สี่
เฮ้ย มีใครเข้าห้องน้ำหญิงไหมเนี่ย
ไหนห้องน้ำหญิง
เข้ามาเอาผ้าอนามัยแล้วไปว่าวหรือเปล่าเนี่ย
เอออย่าทะเลาะกัน
ตกใจ
ดูคุณเอ็กเซนนะครับดันทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นกระถางเก้าอี้อ๋อยิงมั่วละยิง เอ้ย
ว่าพี่วอปต้องอยู่แถวนี้
ตกตกลงไปเลย
ซองซองใหญ่แล้วจังหวะนี้อ่ายุ่งยุ่งกระลำนะอ่ะอ่ะ
กระลำ
อ่ะอ่ะมั่วเออตีมั่ว
เตะกระลำ
มั่วแล้วเอาเอาเอาละครับคนหนึ่งออกไปแล้วครับ
แอบรู้ได้ไงวะ
ออกไปหาอะไรวะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มึงอยู่แถวนี้สิ
แม่งนึกไม่ค่อยออกอะจำแบบไม่ได้เลย
ไม่ไกลไม่ไกลครับ
เล่น The Forest แม่งลำบากที่หายปลาก็แดกไม่ได้
อันนี้มา The Forest เฉยเลย
ห้องครัว
The Forest อะไรเขาพพันกันอยู่
ผมว่าต้องอยู่ข้างบนชัวร์
เออต้องเป็นข้างบนแน่เลย
หมดเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ยุ่งกับกลวย
แน่เห็นด้วยแน่ไปว่าต้องข้างบนแน่เลยครับ
ไม่ได้แล้วปล่อยไว้วีได้
เฮ้ยคุณคุณต้องคิดว่าชั้นไหนที่มันมองได้หมดเว้ยทุกองศา
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
ด้วย
โอ้
แตงโมแตงโมเคลื่อนได้แตงโมเคลื่อนได้เห็นไหมแตงโม
แตงโม
มันลงไม่ได้
แตงโมแตงโมอยู่ไหนแตงโมเอ้าแตงโม
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ว
ห้องนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้เปิดได้เอ้า
เฮ้ยมันออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ย
ลงใต้ดินลงใต้ดิน
ใต้ดิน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 
โอ้โหแบบพากันหมดเลยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
เอาแหลกเอาเอาแหลก
เอา
เอา
เอาชิบหายหลุด
เอา
เอา
เอามาแล้วเอามาแล้ว
เอามาแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
เขาเปลี่ยนเลย
เรียบร้อย
ทำไมมันง่ายจังวะ
ไหนวะไหนวะขยับเร็วขยับเอากระตุกเอาเอาเอาอะไรวะงง
งง
อยู่ดีก็งกงกแงกแงก
งงง
งกงกงักงักงก
แบบนี้มันเดินไม่ได้เหรอ
อยู่เฉยๆมันไม่มันเนี่ยครับต้องไปต้องไปบู๊
โอเคจุดนี้นี่แบบสุดยอดมากเลย
จุดอะไรครับจุดเลี้ยวเปล่า
จุดนี้ เป็นหมันกันเลยทีเดียว
เป็นหมัน
มามา
นะฮะเราต้องอยู่นิ่งๆฮะ
ต้องอยู่นิ่ง
ต้องอยู่นิ่ง
เนี่ย ผมเป็นที่ใช้ ระบายฮะ
ๆใช่เลยไหม
ๆใช้ระบาย
ระบาย
ฮะ
หนังโป๊หรือเปล่า
ทิชชู่เปล่าใช่
น้อง
ดันดันไม่ลง
น้อง มาแล้ว
ใช่ เช็ดแล้วทิ้งเช็ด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 แล้วทิ้ง
อ้าว ตูเปิดอยู่อ้าไปไหนครับ ไปไหนครับ
เรียบร้อย
เต็มไปหนึ่งเลย
วู้
เต็มไปหนึ่งเลย
อุตส่าห์แบบเงียบๆแล้วนะ
อะไรเข้ามาทำเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำ แน่มาทั้งสองคนเอ้าเอ้า
แม่งคุณเจมส์นี่ฉันได้จะได้อยู่
ไม่ได้อยู่
ไหนอยู่ไหน
มันมันไม่มีใครเห็นอยู่แล้วอันเนี้ย
ฮะคุณกะเพราเขาอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่แหละ
โอ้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 
แหมเขาพากได้
ใครตาย
พาเราไปไหนตอนไหน
โอ้โห คุณกีนี่ไม่ธรรมดานะฮะ
เงียบไว้เงียบไว้เราต้องเงียบไว้
เงียบไว้
โอ้โหคุณกะเพรา เด็ดจริง
ชนะแน่นอนครับผมตอนนี้
ฉันแน่นอนด้วย
บอกแล้วเป็นที่ระบายเนอะ
ไหนอยู่ไหนวะเนี่ย
ที่ระบาย อะไรวะที่ระบาย
เราต้องเงียบไว้
สีอะครับ
ผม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 ใบ้อะไรให้ไหมครับ
หนังโป๊หนังโป๊ติดไว้
เอ่อคือว่า พี่กินอยู่ในห้องน้ำ
ฮะ มีกูอยู่ในห้องน้ำเฉยเลย
แม่งเนียนอ่ะโอ้โหแต่ละคนนี่โอ้โหสวิสวาร์
สุวิสวัสด
เอ้ยเอ้ยใครเปิดเพลงอ่ะเดี๋ยวโดน
ใครเปิดเพลง
อ่ะ
เป็นทีมประกอบ
ใครเปิดเพลงวะ
เป็นเพลงในเกมหรือเปล่า
ผมเปิดเอง
เอาเอาเอาเข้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 า
คุณกินกระโดดหน่อยเร็ว
โดนแล้ว
เออหลอกล่อเขาหน่อยหลอกล่อเขาหน่อย
มาลงไปดูกันดีกว่า
ใจ
เอ
รอบไหม
ใครเปิดเพลงเลยวะ อ้า โอ้โหเงียบสุดๆไปเลย
ไหนวะ
คุณการเห็นผมอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห นะฮะเห็นนะ เงียบมากเลยตรงนี้
ของผมนี่ชุกชุม
เงียบ
ชุกชุม
<laughs> ไม่มีใครรู้จริงๆเนี่ย
<laughs> ผมเป็น เออ เป็นอะไรก็ได้
<laughs> แม้มาถึงสองเนี่ยแต่ก็มองไม่เห็นอยู่ดี
เยสโอ้โหเล่นชอบไปสองนะครับ
อยู่ไหนวะ
มันฟุดไปเลย
ที่ไหนวะ
พี่บ๊อบก็หาไม่เจอหรอก
พี่ก็มาเขียน
คุณกะเพราครับไม่เมื่อยปากเลยครับ
เออผมกด เอฟ สาม เอฟ สาม
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ไม่เมื่อยปากแล้วเนี่ยที่อ้าปากอยู่เนี่ย
อุ้ยแย่ไปอย่างเงี้ย
<laughs>
ระบายก็เกินพอแล้ว
ไม่ใช่
<laughs>
สี่สิบวิแล้ว
กินเจ็บไหมครับกิน
ค่อนข้างเจ็บครับผม
โอ้โหพับซะขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่
โอ้ยใบสุดๆแล้วเนี่ย โดยเฉพาะคุณกะเพรานี่ต้องรู้แล้ว
ที่ไหนอ่ะ
โอ้โหคุณต้า สวัสดีครับ
ไปแล้วผมแว้นแล้วแว้นแล้ว จะเอ๋
ยี่สิบวิแล้วว่ะออกไปล่อนดีกว่า
ไอ้ ไว้แล้วโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันเข้าไปแล้วโอ้ยติดติดติด
<laughs>
เรียบร้อยไปแล้วครับคุณกะเพรา
เอ้า
โอ้ ยชีพแม่งเลย
เลย เหลือคุณเจมส์ครับ
คุณเจมส์ผมเป็นแก้ว
โอเค
แก้วหน้าแหม่
เดี๋ยวครับ
แกนำมา
ตีชีพมาเลย
เย้เอื้อ
โอ้โห